สวัสดีครับ สวัสดียังอยู่กับเซวิระครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูคันนี้หน่อย
อ่า
คันนี้เซวิระเพิ่งได้มาใหม่นะครับ
ครับ
หลังจากคลิป
อันนี้ขอสงวนราคาไว้ก่อน ไปใช้อีก
เอาไว้ใช้เองก่อนนะเอาลองก่อน
อ่า ใครสนใจก็เตรียมเงินไว้เลย
ไม่เกินปีหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาดูหน่อยครับคันนี้
ครับ
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย
สมบูรณ์
โอ้สวยงามมากเลย นี่ครับสมบุญพัฒนา
ครับ
คันนี้กี่ปีแล้วครับเสีย
สองปีครับ
สองปีเจ้าของเดิมใช้มาสองปี
ครับแต่คันนี้ไม่ถึงสองพันไร่นะครับ
โอ้ใช้งานไม่ถึงสองพันไร่
เกี่ยวปีละแปดร้อย
ใช้งานน้อยมากครับ
ครับแต่จอดตากแดดแค่นั้นแหละเสียอย่างเดียว
อันนี้ไม่ได้ขายนะพาดูเฉยๆนะครับ
มาดูเฉยๆครับ
รถแกได้มาสวยจริงครับ
ให้ดูไว้ก่อนเนาะ ดูไว้ก่อนเตรียมเงินไว้เลย
คันโน้นก็สวยเนี่ยคันโน้นแกปล่อย
ครับ
ล้านสี่แสนห้าหมื่นนะครับ ได้คันนี้มาอีกแล้ว ได้ซื้อได้แต่รถสวยๆเลยครับเซวิระเนี่ย
ขายก็ขายสวยๆเหมือนกัน
ขายก็ขายราคาประหยัด
อันนี้เห็นบอกว่าจอดตากแดดมา
ครับสีจะซีดหน่อยเห็นไหม
สีซีดนะ
ซีด เดี๋ยวจะเก็บให้ใหม่ก่อนคันนี้แต่รังผึ้งอะไรเหมือนคันนู้นหมดเลยมันใหม่
มาอยู่กับ อ๋อ พวกบ่อน้ำสวยๆเลยนะ
ของมันใหม่อยู่ ครับเดี๋ยวเปลี่ยนสติ๊กเกอร์เปลี่ยนอะไรใหม่
สติ๊กเกอร์ก็จะเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันซีด
ครับ โดนแดดเลียครับ
เขาจอดตากแดดนะครับ
แดดเลีย
ทำไมเขาไม่ทำร่มให้มันอยู่หน่อยเนาะรถสวยๆเนาะ
เนาะ
เนี่ยไปจอดร่มอย่างนี้
อืม
ถ้าจอดแบบนี้สบาย
เนี่ยเซวิระแกเอามาจอดในร่มเลยครับในโกดังอย่างสวยเลยนะ คันนี้สเปคยังไงครับ
เดี๋ยวขัดสีชวีวันให้ครับ
เครื่อง
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับผมเจไฟ
เหมือนกับคันนู้นเลย เจ ไฟ
ครับผม
นี่ยังไม่ได้อาบน้ำ
ตัวเดิน สิบสอง เอช ที
ครับ
มอเตอร์คายาบ้าเนาะ
ครับ ตัวนี้
ไบเทคใบโตครับอู้ไบเทคสวยๆเลยนะ
ใบแท็กสวยมากเลย ใบแท็กคันนี้สวยมาก
ตัวนี้ปั๊มของอะไร
ได้กินครับ
ไดกิน ยี่สิบสองหรือยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามน็อตใหญ่
ก็ดูตรงไหนน็อต
น็อตนี่ครับ ถ้าตัวยี่สิบสองจะเป็นน็อตตัวเล็ก
ตัวนี้เหรอ
ครับ
โอ้แต่อีตันมันใหญ่กว่าเนาะ
ครับนี่พวกนี้
อีตันพวกนี้จะใหญ่กว่า
ถ้ายี่สิบสองมันจะเป็นตัวเล็ก
อันนี้ยิงเข้าเก้าสิบองศาป่ะ
อ๋อน็อตนี่นะ
ครับสิบเบอร์สิบสี่แค่นั้นแหละ
อันนี้ยิงเข้าไม่เลยเก้าสิบองศาเลย ไปร้อยแปด
ร้อยแปด
ยิงเข้ามาทางหลังได้เลย
ปั๊มยี่สิบสามไดกิน สวยงามครับ
ยิงเข้าเพื่อมาเกิดสิ่งดี
ช่วงล่างก็สวยนะ
สวยช่วงล่าง
เนี่ยล้างหน่อยเนาะ
ซีดแต่สี ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยมายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย
สีมันซีดหน่อย
เดี๋ยวจะเริ่มประมาณเดือนหน้านี่ เริ่มทำความสะอาดเดี๋ยวว่าจะเอาไปล้างก่อน ต้องเอาไปล้างก่อน
เอาไปล้าง
ครับเพราะน้ำกำลังไหลอยู่ ตัดฝายน้ำล้นอ่ะ
อืม
ครับ
เอาไปล้างที่ฝายเลย
ไปล้างก่อนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียด
น่าจะเก็บไม่เยอะนะรถมัน
ครับเก็บไอ้
ใหม่ๆเลยเนาะ
พวกนงพวกน็อตแล้วก็ ล้างทำความสะอาดครับ ขัดสีหวีวัน น็อตก็จะเป็นใช้น็อตแบบสนิมไม่ขึ้นอันนั้นมัน
น็อตแบบไหนสนิมไม่ขึ้น
น็อตน็อตชุบอันนั้นมัน
อ๋อนู่นนะ
มันเริ่มจับแล้ว
เสียเวลาจะเปลี่ยนน็อตนู่นด้วย
ครับ
โอ้
ขนาดนั้นเลยครับ
นี่นะน็อตที่สนิมสนิมแกจะเปลี่ยนออกเลยครับ
ครับใช่ครับผม
โอ้ สุดยอดเลย
ผมไปไม่ผิดหวังครับ
คันโน้นเปลี่ยนได้ยัง
โอ้คันนู้นสวยแล้ว
<laughs> โอ้โหขนาดรถขึ้นสนิมก็ไม่ได้ครับโอ้โห อะไรเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยไม่ได้อาบน้ำ
ยังไม่ได้อาบน้ำ
น็อตขึ้นสนิมก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นน็อตเลดเลย
ครับ
สวยจริงครับ
สวย
บอลไปเรานี่จะเก็บลงไปครับ
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เนี่ย
ครับไม่ต้องทำก็ได้
ขับได้เลยเสียสตาร์ทได้ไหมนี่ มีแบตอยู่
สตาร์ทเหรอ ไม่รู้แบตหมดหรือเปล่า โอ้กุญแจไม่ได้เอามาครับ
ไม่ได้เอากุญแจมา
กุญแจอยู่ที่ร้าน ถอดออกเดี๋ยวเด็กมันขึ้นเล่นครับจริงๆครับ
อืม
เดี๋ยวมันสตาร์ท
อ้วนนี่เขายัง ไอ้ยิงเลเซอร์ชื่อเลยเนาะ
ครับของโรงงานมาเลยครับเดิมๆ
ใบเกลียวเนี่ย สมบุญ
ครับ ของโรงงานมาเลย
ไม่มีตำหนิครับสวยจริงๆครับ
สติ๊กเกอร์ก็จะเปลี่ยนช่วงที่มันโดนแดดนะครับ
แต่เสียแกยังไม่ขายครับ
ตัวนี้ตัวตู้
อ๋อ ตัวที่มันซีดๆนะเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่
ครับตัวข้างไม่เป็นไร ตัวข้างไว้หน่อย
หน้ากากก็สวยมากเลย
ครับหน้ากากก็ดูโหดดี
คันนี้ไม่มีตำหนิเลยครับ นะแต่เซเวระก็จะเก็บนะครับเก็บน็อตเก็บน็อตขึ้นสนิม <laughs> โอ้
เก็บสติ๊กเกอร์เห็นไหมอุ้มข้างดูอุ้มข้างดิ
เก็บสติกเกอร์เก็บน็อตนะครับ
อุ้มข้างนี่ซีดหมดแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยที่น็อตมันขึ้นสนิมเนี่ย
สติกเกอร์ซีดก็ไม่ได้ครับต้องเก็บ
เอาซูมให้ เอฟ ซี ดูนะอุ้มข้าง
สติกเกอร์มันซีด
ซีดหมดแล้ว
อ๋อก็จะสั่งมาจากโรงงานเลย
ใช่ครับ
ให้เขาส่งมาให้ครับ
ส่งมาให้
โอ้ จริงแล้ว อยากเห็นตอนเกี่ยวเนาะ น่าจะไม่มีเวลามาดู เราก็ต้อง
เราก็ต้องทำงาน
ทำงานเรา เราก็ต้องดูแลรถเรา
อ่า
โอเคก็ประมาณนี้ครับเสี่ยมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับ <laughs> พิจารณาด้วยครับดู
ติดตามดูได้ทางช่องวีระก็ได้นะครับ
อ่าติดตาม ช่องวีระดำแต่งครับผม
วีระดำแต่ง
ครับผม
นะใครอยากดู เจ้าสมบุญเกี่ยวข้าวนะครับ
ครับอ่าถ้าสมบูรณ์เกี่ยวข้าวก็ดูช่องวีระดำแต่งก็ได้
เสวีระก็จะอัพให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มีอะไรแกก็จะลงให้ดู
ครับ
เสวีระก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เล่นรถนะ
ครับ
เล่นแบบ ยังไงนะเป็นแบบ
อ่าเยอะ
ธุรกิจรถเนาะ
ครับ
ซื้อมาขายไปก็มีใช้เองก็มีนะครับ
ครับใช่ ใช้หลายคันแล้วใช้ขายใช้ขาย
รถแกเยอะมากเลย อืม รถมีหกล้อแมคโคร รถเกียวโอ้โห เยอะแยะเลย นะเสียทำอะไรได้รวยขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยเป็นนี่ครับ
นี่ครับธุรกิจนะอันนี้ก็ถอดโซ่ไปทำอะไร ถอด
ถอดโซ่เปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนโซ่ใหม่
ครับ
โอ้สองข้างเลยเนาะ
เปลี่ยนใหม่
พี ซี ร้อยหกสิบ ว่าทำไมตัวมันใหญ่แท้
เวลาจอดใกล้สองร้อยมันดูเล็กนะดูอย่างนี้ดูใหญ่
เหรอ
แต่ไป เวลาเราดูร้อยยี่เหมือนกันดูใหญ่พอคันนี้ไปจอดใกล้ก็ดูเล็ก
อืม
เด็กของเราดูใหญ่พอไปจอดใกล้สองร้อยก็ดูเล็ก
อันนี้แมคโครก็ สองคัน คันนี้มีสองคันเนาะร้อยหกสิบสองคัน
มีสองคันครับ
แล้วก็มี
คูโบต้า
คูโบต้า
ไม่มีคูโบต้าตัวนั้นไว้
อันนี้เอาไว้ลอกดินเหรอหรือยังไง
โลกดินครับขุดสระตรงที่ครับผม
ลอกดินสองคันเลย โอ้
งานหลวงก็รับทำราคามันได้เงินมันได้ <laughs> ถ้าเงินไม่ได้ก็ไม่ทำ
โอเคธุรกิจแมคโครด้วยนะครับ ขุดสระถมที่ ขุดคลองขุดอะไรได้หมดนะครับ ไม่นานละมีตังค์ ซื้อรถ
สนใจสนใจก็ขาย
เอาขายด้วย
สนใจก็ขายซื้อใหม่
สนใจก็ขาย
อ่าเดี๋ยวรอ
ใครสนใจก็ขายครับ
ใส่ ใส่อันนี้หมดก่อนใส่
อยากได้คันไหนก็มาดู
เออ
ซื้อมาขายไป
ซื้อมาก็ขายไป
เสียตินมาบ่อยนะนี่
มาบ่อยครับแต่
รถดำสวยๆจารัด
ครับ
ผมเห็นอยู่นะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
อะไรพาชมรถเกียวคันใหม่ของเซวิระนะครับ
ครับขอบคุณมากมาก
เดี๋ยวถ้าแกเบื่อคันนี้แกก็ขายครับแกก็ซื้อคันใหม่
<laughs> ถูกต้องครับเตรียมเงินไว้เลยครับ
โอ เคก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ